สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันอังคารที่ สิบเอ็ด มกราคม ดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในวันจันทร์ที่ผ่านมา โดยตลาดถูกกดดันจากความกังวลที่ว่าการพุ่งขึ้นของอัตราเงินเฟ้อจะส่งผลให้ธนาคารกลางสหรัฐเร่งการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย อย่างไรก็ดี ดัชนี NASDAQ ปิดในแดนบวก เนื่องจากนักลงทุนเข้าช้อนซื้อหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีในช่วงท้ายตลาด โดยดัชนีดาวโจนส์ปิดลบ ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดลบ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ดัชนี NASDAQ หนึ่งร้อย ปิดบวก ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ โดยทางด้าน Fed Watch ทู ของ ซี เอ็ม อี Group บ่งชี้ว่า นักลงทุนให้น้ำหนักมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเดือนมีนาคม ซึ่งเป็นเดือนที่เฟดยุติโครงการซื้อพันธบัตรตามมาตรการการผ่อนคลายเชิงปริมาณ และคุณเจน ฮัตซิอุส หัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของโกลด์แมน แซคส์ คาดการณ์ว่า เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย สี่ ครั้งในปีนี้ และจะเริ่มปรับลดขนาดงบดุลในเดือนกรกฎาคมหรือเร็วกว่านั้น เมื่อพิจารณาจากตลาดแรงงานของสหรัฐที่อยู่ในภาวะตึงตัวอย่างมาก ประกอบกับการที่เฟดส่งสัญญาณปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในรายงานการประชุมเดือนธันวาคม ทางด้านตัวเลขเศรษฐกิจ กระทรวงพาณิชย์สหรัฐมีการเปิดเผยถึงสต็อกสินค้าคงคลังภาคค้าส่งเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤศจิกายน เมื่อเทียบรายเดือน สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่พุ่งขึ้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนตุลาคม และยอดขายในภาคค้าส่งเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ หลังจากพุ่งขึ้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนตุลาคม นอกจากนี้เจ้าของธุรกิจจะใช้เวลา หนึ่งจุดสองสอง เดือนในการขายสินค้าจนหมดสต็อก ไม่เปลี่ยนแปลงจากเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ทางด้านตลาดหุ้นยุโรปปิดปรับตัวลดลงในวันจันทร์ ซึ่งเป็นการร่วงลงวันเดียวมากที่สุดนับตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายน เนื่องจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรที่เพิ่มขึ้นถ่วงหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีร่วงลง ขณะที่การแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วของไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอนยังคงส่งผลกระทบต่อบรรยากาศการซื้อขายอีกด้วย โดยดัชนียูโรสต็อก หกร้อย ปิดลบ หนึ่งจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปิดลบ หนึ่งจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ดัชนีฟุตซี่หนึ่งร้อย ตลาดหุ้นลอนดอนติดลบ ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ และดัชนี ดัค ตลาดหุ้นเยอรมันปิดลบ หนึ่งจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ มาต่อกันที่ตลาดหุ้นเอเชียที่ส่วนใหญ่ปิดตัวในมาต่อกันที่ตลาดหุ้นเอเชียที่ปิดปรับตัวแบบผสมผสาน เนื่องจากนักลงทุนวิตกกังวลเกี่ยวกับกระแสคาดการณ์ที่ว่า ธนาคารกลางสหรัฐจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย สี่ ครั้งในปีนี้ และจะเริ่มการปรับลดขนาดงบดุลบัญชีในเดือนกรกฎาคมหรือเร็วกว่านั้น และยังคงต้องจับตาถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอน โดยล่าสุดศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งชาติจีน ยืนยันว่าจีนพบผู้ติดเชื้อไวรัสสายพันธุ์โอไมครอน สอง รายในเมืองเทียนชิน ส่งผลให้เมืองเทียนชินซึ่งเป็นเมืองท่าที่สำคัญของจีนประกาศใช้มาตรการควบคุมการเดินทางที่เข้มงวด ส่งผลให้ภาคธุรกิจวิตกกังวลว่ารัฐบาลจีนอาจจะใช้มาตรการล็อกดาวน์ครั้งใหม่ ซึ่งจะทำให้การผลิตและการขนส่งสินค้าต้องหยุดชะงักลง อย่างไรก็ตามตลาดหุ้นจีนยังคงมีปัจจัยสนับสนุนจากการพุ่งขึ้นของหุ้นกลุ่มสินค้าผู้บริโภค เทคโนโลยีและกลุ่มเฮลท์แคร์ รวมทั้งความหวังที่ว่ารัฐบาลจีนจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและฟื้นฟูสภาพคล่อง โดยตลาดหุ้นญี่ปุ่นดัชนีนิเคอิปิดทำการเมื่อคืนนี้ เนื่องในวันบรรลุนิติภาวะ ทางด้านตลาดหุ้นเกาหลีใต้ปิดลบ ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ดัชนีห่างเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงปิดบวก หนึ่งจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวก ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับตลาดหุ้นไทย เซ็ตอินเด็กซ์ของบ้านเราติดลบ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะครับ สัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ปิดบวก ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากนักลงทุนเข้าช้อนซื้อเก็งกำไรหลังจากราคาร่วงลงในช่วงที่ผ่านมา อย่างไรก็ดีสัญญาทองคำปิดที่ระดับต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ติดต่อกันเป็นวันที่สาม เนื่องจากการแข็งค่าของดอลลาร์และการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐเป็นปัจจัยกดดันตลาด ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ติดลบ ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอนจะส่งผลกระทบต่อความต้องการการใช้น้ำมัน อย่างไรก็ดีสัญญาน้ำมันดิบปรับตัวลงไม่มากนัก เนื่องจากตลาดยังคงได้ปัจจัยหนุนจากความไม่สงบในคาซัคสถาน ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่ม โอเปก พลัส รวมทั้งรายงานการผลิตน้ำมันที่ลดลงในประเทศลิเบีย สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุนเน้นการกระจายการลงทุนอย่างระมัดระวัง โดยรอจังหวะการเข้าซื้อเมื่อตลาดหุ้นปรับตัวลดลงราว สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ในกองทุนที่ให้ผลตอบแทนดีในระยะยาว เช่น กองทุนเปิด ที เอ็ม บี จี คิว จี กองทุนเปิด เค ที Euro กองทุนเปิด M China Equity และกองทุนเปิด One Global Fin และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB THAI Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ